สวัสดีครับทุกคนพบกับ XenTripper เช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปไหว้พระ เดินถ้ำ กินเตี๋ยวหม้อดิน ชมวิวสวยๆ ที่วัดถ้ำเขาปูน ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรีครับ วัดถ้ำเขาปูนนี้ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาเที่ยวกาญจนบุรีครับ ตามประวัติแต่โบราณ วัดถ้ำเขาปูน เคยเป็นที่พักของพระสงฆ์ที่ออกธุดงค์ เนื่องด้วยภายในถ้ำเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ฝึกเจริญวิปัสสนากรรมฐาน มีบันทึกว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เสด็จประพาสวัดถ้ำเขาปูน เมื่อครั้งเสด็จประพาสต้นมาน้ำตกไทรโยคครับ และวัดถ้ำเขาปูนยังเคยเป็นที่ตั้งค่ายเชลยศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอีกด้วยครับ เดินลงบันไดเข้ามายังถ้ำมาไหว้พระพุทธไสยญาติหรือพระนอนซึ่งมีอายุเจ็ดร้อยกว่าปีครับ เดินตามทางไปยังห้องต่างๆภายในถ้ำครับ ตามทางเดินจะมีลูกศรบอกทางเป็นระยะๆครับ เดินถ้ำใช้เวลาไม่นานประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ไปจุดชมวิวของวัดถ้ำเขาปูนกันต่อครับ จุดชมวิวอยู่ด้านหลังวัดครับ บริเวณจุดชมวิวด้านนี้จะมีร้าน The CURVE cafe วิวสวยครับ และเดินมาอีกหน่อยใกล้กับที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิม ก็มีร้านบารมี ทีแอนด์เทส cafe วิวสวยเช่นกันครับ จุดชมวิววัดถ้ำเขาปูน วิวแม่น้ำแควน้อยสวยมากครับ เดินมาด้านหลังองค์เจ้าแม่กวนอิมจะมีร้านลานโพเตี๋ยวหม้อดิน หมูน้ำใส ไก่น้ำตุ๋น ร้านก๋วยเตี๋ยววิวภูเขา น้ำซุปหอมชวนกิน จึงสั่งบะหมี่มากินคนละชาม นั่งห้อยขากินบะหมี่ ชมวิว อิ่มท้องอิ่มตาอิ่มใจกันทั่วหน้าครับ มาเที่ยวกาญจนบุรี ห้ามพลาด มาเที่ยววัดถ้ำเขาปูนกันนะครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ